ไก่ต็อกนะครับ วันที่สองเริ่มซ่าแล้วครับ เอามานอนเฝ้าสวนไผ่นะครับ เสียงมันดังดี เราจะไม่ค่อย วุ่นวายกับคนนะครับ เป็นสัตว์ป่านะครับ ไม่ไปยุกมาเข้าพื้นที่นะครับ ธรรมชาติสัตว์ป่านะครับ <coughs> อีกหนึ่งแนวทางครับพี่น้องครับ สร้างงานสร้างอาชีพนะครับ ช่วงนี้ผมซื้อมาตัวละสามร้อยนะครับ วัยสามเดือนนะครับ นะครับ สไตล์เขา ไกลคนนะครับไม่ค่อยใกล้คนเท่าไหร่ครับธรรมชาติสัตว์ป่านะครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับคลิปสั้นๆเหมือนเดิมนะครับ ดูพอรู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนแนวคิดอย่างไรพอนะครับ เวลามีค่านะครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ